การระลึกถึงเหตุการณ์จลาจลในผับแห่งหนึ่งชื่อ Stonewall ที่อยู่ที่แมนฮัตตันเป็นผับของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศและผมว่าการยอมรับมันทำให้เกิดความเข้าใจกันมันจะรวมไปถึงมิติอื่นในสังคมด้วยนะครับ
เชื่อว่าทุกเสียงจะตอบรับท่าน เราจะไม่ได้ดูแลเขาแค่เฉพาะในเดือนมิถุนาค่ะ จะร่วมตอบโจทย์ไปร่วมกันนั่นเองค่ะ
ในกรุงเทพเองก็มีนโยบายจากท่านชัชชาตินะครับหนึ่งในนโยบายจาก 214 ข้อ ซึ่งเดือนนี้ก็ตกเป็นของชาว LGBTQI+ นั่นเองนะฮะ สวัสดีชาวสยามเพียเลสทุกคนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอต้อนรับเข้าสู่ Pride Month นะฮะ เดือนแห่งความภาคภูมิใจของชาว LGBTQI+ นะฮะทุกท่านเลยนะครับ เดือนนี้สำคัญกับชาวสยามเพียเลสยังไงนะฮะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะ เรื่องกระแสนะครับเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศ จริง ๆ แล้วนะครับในประเทศไทยเรานั้นนะมีการรณรงค์เรื่องนี้มานานพอสมควรเลยนะฮะไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมีกระแสดราม่าจากเรื่องไหนเรื่องหนึ่งนะฮะจึงได้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา อีกอย่างนะครับในกรุงเทพเองก็มีนโยบายจากท่านชัชชาตินะครับหนึ่งในนโยบายจาก 214 ข้อ ที่ว่าทุกวันที่ 1 เดือน 1 2 เดือน 2 ไปจนถึงวันที่ 12 เดือน 2 เนี่ยจะมีการจัดงานให้ประชาชนนะครับมีงาน festival ในทุกๆเดือนอีกด้วย ซึ่งเดือนนี้ก็ตกเป็นของชาว LGBTQI+ นั่นเองนะฮะถ้าหากดูกระแสหนังหรือซีรีส์ในช่วงนี้นะฮะต้องบอกเลยนะครับว่ามีการเสริมนะครับจากหนังมาเวลเนี่ยก็มีนะความหลากหลายทางเพศเนี่ยเข้ามาเยอะพอสมควรเลย ในซีรีส์ไทยเราเองก็เยอะพอสมควรนะครับอย่างเรื่องนี้เลยนะครับ Not Me ในเรื่องนะครับจะมีการนำเสนอเกี่ยวกับการเดินขบวนเรียกร้องสมรสเท่าเทียมแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับซึ่งในเรื่องนำเสนอออกมาได้อย่างน่าสนใจพอสมควรเลย แต่เรื่องพวกนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับว่าหลายแบรนด์หลายบริษัทที่มีการนำเรื่องความหลากหลายทางเพศนำเสนอเนี่ยเอามาเป็นเอกลักษณ์บ้าง สีรุ้งเปลี่ยนโลโก้บริษัทอะไรทำนองนี้นะฮะจริงๆนะฮะคนกลุ่มนี้นะครับก็ไม่ได้สนับสนุนเต็มที่จริงๆนะครับเพียงพอหมดเดือนนี้ไปปุ๊บก็เปลี่ยนกลับแล้วก็ไม่ได้สนับสนุนต่อ นั่นหมายความว่าแบบนี้เรียกว่าสนับสนุนกันจริงหรือเปล่าเนี่ยซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่เราจะได้คุยกับ CEO เจ้าของบริษัทสยามเพียเลสนะครับว่ามุมมองบุคคลที่เป็นผู้นำนั้นควรจะมีความคิดเห็นอย่างไร สวัสดีพี่อลิสนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ต้องขอถามที่บอกไปเมื่อกี้เลยนะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องของความหลากหลายทางเพศ ไปสู่การทำงานในบริษัทนะครับคิดว่าความหลากหลายทางเพศตรงนี้เนี่ยฮะมันเป็นผลดีหรือข้อเสียอย่างไรนะครับในการทำงานร่วมกันนั่นเองนะฮะ
ต้องบอกว่าในกลุ่มของ LGBT เนี่ยที่สยามเพเลสแม้แต่คุณอลิสมองนะคะ ต้องพูดถึงว่าได้รับการยอมรับอย่างหลากหลายมานานแล้ว ในฝั่งของประเทศไทยเนี่ยมีกระแสในการเรียกร้อง ไม่ว่าจะเป็นการสมรสในกลุ่มของ LGBT ในหลากหลายรูปแบบ รวมไปถึงการเปิดกว้างสำหรับในมุมมองของที่สยามเพียเลสและคุณอลิสได้ร่วมงานด้วย เรามีทั้งในฝั่งบุคลากรภายในองค์กรรวมไปถึงลูกค้าค่ะ ที่เราเนี่ยเปิดกว้างทั้งสองกลุ่ม
อันนี้ก็หมายความว่าภายในบริษัทเองก็มีบุคคลเหล่านี้อยู่พอสมควรเลยใช่ไหมฮะที่ทำงานอยู่
ในบริษัทเราเนี่ยผ่านมาหลาย ๆ ปี เรามีกลุ่มคนที่เป็น LGBT อยู่ในฝั่งวิศวกร สถาปนิก พนักงานที่เป็น Marketing ของเรา ก็อยู่ในกลุ่มนี้รวมไปถึงทีมช่างที่มีทุกกลุ่มที่อยู่ในองค์กรเราทั้งหมดเนี่ยเรามีกลุ่ม LGBT ค่ะรวมไปถึงคุณลูกค้าที่เข้ามาก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งจริงๆมีตัวอย่างที่เข้ามาเป็นกลุ่มหญิงกับหญิงค่ะเราก็ได้ไปตกแต่งบ้านให้เธอเหมือนกันค่ะ
ก็แสดงว่าทางบริษัทเองก็ support ในส่วนตรงนี้เต็มที่ทั้งหมดเลยถูกไหมฮะ
จริงๆเรา support เราไม่ได้ปิดกั้นในส่วนนี้เลยค่ะเราถือว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นสิทธิที่เท่าเทียมกันเป็นการเปิดกว้างค่ะในกลุ่มไม่ได้มีผลกระทบกับเรื่องของการทำงานเลย
สุดท้ายนะครับทางบริษัทยืนยันนะครับว่าไม่ว่าจะเพศไหนก็ร่วมงานกันได้ ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างหรือลูกค้าเองใช่ไหมฮะ
ต้องบอกว่าเรายืนยันนะคะที่สยามพิเลตแล้วก็คุณอลิสที่ผ่านมานะคะในกลุ่มของ LGBT เนี่ยเป็นบุคลากรที่มีความโดดเด่นวิสัยทัศน์มุมมองในการผลิตผลงานออกมาเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมากถือว่าเป็นสีสันขององค์กรรวมไปถึงกลุ่มลูกค้าที่เข้ามาเธอก็จะมีความชอบในไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตแต่ละคู่ที่เราจะตอบโจทย์ให้เขาด้วยเวลากลุ่มที่จะเข้ามาหาเราจะต้องใส่ใจตอบโจทย์ความต้องการค่ะไม่ว่าเธอเขาเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยต้องการอะไรเราจะต้องรู้ในสิ่งที่ลูกค้าต้องการแล้วเราก็จะ offer support ในสิ่งที่เขาเป็นค่ะเพื่อจะตอบโจทย์ที่ดีที่สุดให้เขาค่ะ
สุดท้ายนะครับก็ทางคุณอดิตมีอะไรอยากจะฝากไหมฮะเชิญได้เลยนะครับ
ก็อยากจะฝากนะคะว่าในมุมมองในการทำงานทุกวันนี้นะคะการใช้ชีวิตในไลฟ์สไตล์ถูกเปิดกว้างขึ้นมาแล้วคุณอลิสเนี่ยดีใจมากๆเลยก็คือว่าเราได้ผู้ว่าที่กรุงเทพเข้ามาเป็นเหมือนความหวังเป็นแสงสว่างให้กับคนหลายๆกลุ่มไม่ว่าจะเป็น LGBT หรือว่าคุณอลิสเองนะคะที่จะเห็นว่าท่านเข้ามาเนี่ยจะมาช่วยเติมเต็มนะคะ
วันนี้คือเดือนมิถุนายนจริงแล้วทั่วโลกนะครับเป็นเดือนที่เราเฉลิมฉลองเรียกว่าเป็น Pride Month Pride Month Pride คือความภาคภูมิใจเรียกว่าเดือนความภาคภูมิใจ ถามว่าทำไมต้องเป็นเดือนมิถุนายนจริงแล้วมันเป็นการระลึกถึงเหตุการณ์จลาจลในผับแห่งหนึ่งชื่อ Stonewall ที่อยู่ที่แมนฮัตตันนะในปี 1969 เดือนมิถุนายนมันเกิดจลาจลในผับซึ่งเป็นผับของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศจากนั้นมาเนี่ยปี 70 ก็เริ่มมีการจัด Pride Month ก่อนสังคมไทยจะยอมรับไม่ได้เพราะว่าเราคิดว่ามีแต่0กับ1มีแต่หญิงกับชายแต่เชื่อว่าที่ผ่านมาเราเห็นว่า สเปกตรัมหรือเฉดสีที่หลากหลายและผมว่าการยอมรับมันทำให้เกิดความเข้าใจกันและคงไม่ใช่มิติของเรื่องเพศอย่างเดียวมันจะรวมไปถึงมิติอื่นในสังคมด้วยนะครับ
ให้กับในทุกมุมมองทุกๆธุรกิจของทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นวงการโรงงานก่อสร้างของฝั่งเราหรือว่าร้านค้าดาราเซเลบต่างๆนะคะเชื่อว่าทุกเสียงจะตอบรับท่านและหวังว่าในกลุ่มของ LGBT เนี่ยนะคะทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่เราจะไม่ได้ดูแลเขาแค่เฉพาะในเดือนมิถุนาค่ะแต่เราเนี่ยนะคะจะร่วมด้วยในไลฟ์สไตล์ชีวิตของคนยุคใหม่ที่เราจะร่วมตอบโจทย์ไปร่วมกันนั่นเองค่ะ
ครับก็สุดท้ายนะครับขอให้มีความสุขกับเดือน Pride Month นะฮะและก็ขอต้อนรับเข้าสู่โลกยุคใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ